สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูพัชรีรักวงศ์นะคะ วันนี้คุณครูจะเสนอเรื่อง การเรียงลำดับจำนวนนะคะ จุดประสงค์นะคะในการเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนก็คือนะคะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ตั้งแต่ 3 ถึง 5 จำนวนจากสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ การเรียงลำดับจำนวนสามารถทำได้ 2 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก และ 2. เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย การเรียงลำดับจำนวนนะคะ เราสามารถเรียงได้ 2 ลักษณะนะคะ ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ ดูเส้นจำนวนนะคะ คุณครูกำหนดให้ 110 นะคะ เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็คือ 110 ตัวต่อไปนะคะก็คือ 111 นะคะ ตัวต่อไป 112 ตัวต่อไป 113 ตัวต่อไป 114 ตัวต่อไปนะคะ 115 จำนวนต่อไป 116 จำนวนต่อไป 117 จำนวนต่อไปนะคะ 118 119 และ 120 นะคะ นักเรียน การเรียงลำดับจำนวน การเรียงลำดับจำนวนนับจาก 110 ถึง 120 จากน้อยไปมาก เรานับเพิ่มทีละหนึ่ง จากทางซ้ายไปทางขวานะคะ ต่อไป อันดับที่ 2 ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ มาดูเส้นจำนวนกันนะคะ จาก 120 นะคะ มันจะลดลงไป 1 นะคะ ก็กลายเป็น 119 ลดลงอีก 1 ก็คือ 118 นับลดลงไปอีก 1 ก็คือ 117 ลดออกไป 1 ก็คือ 116 ลดไปอีก 1 จำนวนก็คือ 115 ลดไปอีก 1 จำนวนก็คือ 114 ลดไปอีกก็คือ 113 ตัวต่อไป 112 111 และตัวสุดท้าย 110 เห็นไหมคะ เขาบอกว่าการเรียงลำดับจำนวนนับตั้งแต่ 120 ถึง 110 จากมากไปน้อย เป็นการเรียงลำดับจำนวน โดยที่ลดลงทีละหนึ่งจากซ้ายไปขวานะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก จำนวนแรกที่คุณครูให้นะคะ ก็คือจำนวน 345 จำนวนที่ 2 คือ 343 จำนวนที่ 3 ก็คือ 340 เราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ยังไงนะ จำได้ไหมคะ จากเรื่องที่แล้วที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนเลขโดดที่อยู่ในหลักอะไรก่อนคะจำได้ไหม ต้องค่ะ เลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของเราก่อนนะคะ ในที่นี้ก็คือเลขอะไรคะ ทางซ้ายสุดของเราเลข 3 3 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 300จำนวนที่ 2 ค่ะ 3 อยู่ในหลักร้อยอีกเหมือนกัน มีค่าเป็น 300 ดูจำนวนที่ 3 นะคะ จำนวนที่ 3 จำนวนนี้ดูนะคะ 3 อยู่ในหลักร้อยอีกเหมือนกัน ก็มีค่าเป็น 300 นะคะ นักเรียนดูนะคะ3 มีค่าเท่ากัน ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าตัวเลขที่อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากันเนี่ย ให้เราทำไมคะ ต้องค่ะ ให้เราดูตัวเลขที่อยู่หลักถัดไปทางขวามือนะคะ ทางขวามือของเราก็คือหลักอะไรนั่นเอง หลักสิบเรามาดูในหลักสิบนะคะ หลักสิบ4นะคะจำนวนที่2 4เหมือนกันนะคะจำนวนที่3ก็4อีกเหมือนกันนะคะ ถ้าจำนวนในหลักสิบมีค่าเท่ากันเป็นไงคะ ให้เราดูตัวเลขที่อยู่ทางขวามือในหลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปก็คือหลักหน่วยนะคะดูตัวแรกนะคะ5ตัวที่2 3ตัวที่3 0ทีนี้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจำนวนไหนเนี่ยมีค่าน้อยที่สุดเราก็มาสามารถเรียงจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้นะคะ ก็คือจำนวนที่เรา เรียงได้ก็คือ340นะคะ ตัวต่อไปคือจำนวนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ343นะคะ ตัวต่อไปล่ะคะ345ถูกต้องนะคะ ทีนี้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จากน้อยไปมาก ตัวแรกนะคะ798ตัวที่2 730ตัวที่3 789และจำนวนสุดท้ายนะคะ742อันดับแรกให้เราพิจารณาในหลักอะไรก่อนคะ เลขโดดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดของเราก่อนนะคะ ก็คือหลักร้อยนั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะคะ จำนวนแรกเลข7จำนวนที่2 7จำนวนที่3 7จำนวนที่4ก็7อีกเหมือนกัน ถ้าหลักเท่ากันเป็นไงคะเรายังเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เป็นไงคะเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางขวามือก็คือหลัก10นั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะคะหลัก10ตัวแรกเป็น9นะคะ ตัวที่2เป็น3ตัวที่3จำนวนที่3นะคะเป็น8และจำนวนสุดท้ายเป็น4ทีนี้ นักเรียนดูนะคะ ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะค่าของตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบไม่เหมือนกันแล้วเราก็สามารถนำมาเรียงลำดับจำนวนได้แล้วนะคะ นักเรียนคงจะมีคำตอบไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะจำนวนที่1นะคะจากน้อยไปมากจำนวนอะไรคะทายถูกไหมคะ730เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปคะ742นะคะ ตัวต่อไปค่ะ789และตัวสุดท้ายก็คือจำนวน798นั่นเองเป็นไงคะทายถูกกันไหมคะ ทีนี้ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ นักเรียนดูนะคะเมื่อกี้จากน้อยไปมากนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูจะอธิบายเรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ จำนวนที่1นะคะ289จำนวนที่2 286จำนวนที่3 281และจำนวนสุดท้าย280นะคะ เป็นไงคะจำได้ไหมให้เราพิจารณาตัวเลข ที่อยู่ในหลัก ทางซ้ายมือสุดก่อนเสมอก็คือหลักร้อยเห็นไหมคะ จำนวนที่1เป็นเลข2จำนวนที่2ก็2อีกจำนวนที่3ก็เลข2จำนวนที่4ก็เลข2เห็นไหมคะ2อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น200นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะคะนักเรียนก็เป็นไงคะ ดูตัวเลขที่อยู่ในหลักถัดไปก็คือหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะหลักสิบนั่นเอง นักเรียนดูนะคะจำนวนแรกก็คือเลข8จำนวนที่2ก็8อีกเหมือนกันจำนวนที่3ก็8และจำนวนที่4ก็8 8อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น80มันเท่ากันอีกทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะก็ดูตัวเลขที่อยู่ในหลักถัดไปทางขวามือก็คือเลข5ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยนะคะ นักเรียนดูจำนวนแรกนะคะ5อยู่ในหลักหน่วย จำนวนที่2 6นะคะอยู่ในหลักหน่วย จำนวนที่3 1อยู่ในหลักหน่วยและ ตัวที่4 0อยู่ในหลักหน่วย เมื่อเราได้ คำตอบไว้ในใจแล้วนักเรียนลองมาดูนะคะว่าจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่านะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้นะคะ ตัวที่1จำนวนอะไรคะจากมากไปน้อย นะ จำนวน286ค่ะ ตัวที่2คะ285ใครถูกไหมคะ จำนวนที่3จำนวนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ281และตัวสุดท้ายก็คือจำนวน280ถูกกันไหมคะทายถูกกันไหม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ จำนวนแรก345จำนวนที่2 354จำนวนที่3 764จำนวนที่4 746หลักเหมือนเดิมนะคะก็คือให้เราดูตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนซ้ายสุดก็คือในหลักร้อยจำนวนแรกเลข3จำนวนที่2ก็เลข3จำนวนที่3เลข7จำนวนที่4ก็เลข7ทำยังไงคะ เราดูในหลักร้อยนะคะในที่นี้ในหลักร้อย2จำนวนนี้ก็คือเลข3 300เท่ากัน แต่อีก2จำนวน อยู่ในหลักร้อยก็คือเลข7ถ้าเลข7กับเลข7อยู่ในหลักร้อย7ต้องมากกว่า3ใช่ไหมคะเราก็มาดูในหลักที่ จำนวนเลขโดดก็คือ7อยู่ในหลักร้อยกันนะคะ7ในหลักร้อย700กับ700เท่ากัน ถ้า700กับ700เท่ากันก็ให้เราดูในหลักถัดไปก็คือหลักอะไรคะ หลัก10นะคะนักเรียนดูนะคะหลัก10ของจำนวนนี้จำนวนที่3ก็คือเลข6ส่วนจำนวนที่4เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลข4เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดได้ไหมคะว่าอะไรมากที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ยังไงนะคะ ลองดูนะคะว่านักเรียนทายถูกไหมตัวที่1คืออะไรคะที่มากที่สุด764ถูกต้องนะคะ ทายถูกกันไหมเอ่ยตัวที่2ตัวอะไรคะ746ค่ะ เก่งมากเลยถ้าใครตอบถูกนะคะตัวที่3ค่ะ354และตัวสุดท้ายก็คือจำนวน345นะคะ เป็นไงทายถูกไหมถ้านักเรียนทายถูกแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะคะในบทเรียนนี้นะคะ ทีนี้ เมื่อนักเรียน เรียนเสร็จแล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ทำในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะหนังสือแบบฝึกหัดหน้า20นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนแล้วก็ฝึกนะคะฝึกทำบ่อยๆนะคะวิชาคณิตศาสตร์ฝึกทำซ้ำๆแล้วก็บ่อยๆนะคะคุณครูก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะคะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ